สรุปผลมวยชิงแชมป์โลกที่สนามมวยเวทีราชดำเนินเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ WBC ระหว่างปัญญาประดับศรีสถิติการชก ชนะ สี่สิบสาม แพ้ สอง น็อกเอาท์ ยี่สิบเจ็ด อดีตแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ชาวไทย ขึ้นชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ WBC กับคาร์ลอส คานิซาเลสสถิติการชกชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง อดีตแชมป์โลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทชาวเวเนซุเอลา ผลการชกเป็นปัญญาประดับศรีนักชกชาวไทย ที่เฉือนเอาชนะคะแนนคาร์ลอส คานิซาเลสไปได้ สอง ต่อ หนึ่ง เสียงด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง คว้าแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของสภามวยโลก WBC ที่ว่างมาครองได้สำเร็จชัยชนะนัดนี้ทำให้ปัญญาประดับศรีนักชกชาวไทยคว้าแชมป์โลกเป็นรุ่นที่สองของตัวเอง หลังจากที่เคยครองแชมป์โลกรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ WBC มาก่อน